ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก บิ๊กอ้วนไม่สบายใจกกต.เนี่ยรับคำร้องยุบเพื่อไทยและ6พรรคร่วมกระทบความเชื่อมั่นหวั่นเศรษฐกิจพังนะครับก็ต้องบอกว่าภูมิธรรมเนี่ยบอกว่าไม่สบายใจหลังจากที่คนร้องยุบพรรคเพื่อไทยและ6พรรคร่วมเนี่ยทักษิณครอบงำนะครับทำกระทบความเชื่อมั่นหวั่นเศรษฐกิจนะครับประเทศพังนะครับพร้อมแจงหากกกต.เรียกโอ้โหเอาเรื่องเศรษฐกิจมาอ้างแล้วครับเอาเรื่องเศรษฐกิจมาบอกว่ามีผลกระทบนะครับเมื่อตัวเองโดนดำเนินคดีนะครับ เมื่อวันที่ 21 นะครับตุลาคม 257 ที่โรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมฐานะแกนนำพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์ถึงการนัดรับประทานอาหารมื้อค่ำของพรรคร่วมรัฐบาลเย็นนี้ว่าวงดินเนอร์เย็นนี้ถือเป็นครั้งแรกตั้งแต่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเข้ามารับตำแหน่งเพิ่งจะมีโอกาสได้มีการพูดคุยกันเพื่อสร้างความสัมพันธ์เป็นเรื่องหลัก นอกจากนั้นยังอยากจะฟังความคิดเห็นจากหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลว่าเมื่อมาบริหารร่วมกันแล้วมีอะไรที่เป็นข้อคิดเห็นหรือว่าข้อเสนอแนะเพื่อไปปรับปรุงแก้ไขผู้สื่อข่าวถามว่าในวงรับประทานอาหารจะหารือถึงแนวทางเรื่องของพรบนิรโทษกรรมหรือไม่เนื่องจากพรรคร่วมรัฐบาลก็ยังมีความเห็นแตกต่างจากพรรคเพื่อไทยหรือไม่นายภูมิธรรมกล่าวว่าแล้วแต่พรรคร่วมว่าจะคุยกันในเรื่องนี้หรือไม่ ปกติเรื่องเหล่านี้ไม่ได้หารือกันในเวทีนี้เพราะต้องใช้เวลานั่งคุยกันและวงเหล่านี้ก็มีอยู่แล้วเมื่อถามว่านายชูศักดิ์สิรินินรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกรรมาธิการศึกษาร่างพรบนิรโทษกรรมระบุ ควรนำร่างดังกล่าวเข้าสู่การประชุมสภาเพื่อรับทราบแต่พรรคร่วมรัฐบาลเห็นต่างกันนายภูมิธรรมกล่าวว่าต้องมีการพูดคุยกันขอย้ำว่าบรรยากาศนั้นไม่ใช่บรรยากาศในวงดินเนอร์หากต้องคุยกันหลายเรื่องและแต่ละเรื่องต้องใช้เวลาไม่ใช่แค่ผิวเผินต้องดูถึงเหตุผลแต่ละส่วนว่าเป็นอย่างไร เป็นธรรมดาที่พรรคร่วมรัฐบาลจะต่างจากพรรคจะ พรรคร่วมรัฐบาลมาจากต่างพรรคคงจะไม่เห็นเป็นไปทิศทางเดียวกันหมดเรื่องที่เห็นส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องหลักก็เป็นไปตามนโยบายที่แถลงต่อรัฐสภานอกเหนือจากนั้นจะต้องปรับปรุงกันเพื่อถึงเวลาที่จะพูดคุยกันแล้วเรื่องไหนเป็นเรื่องของจุดยืนเขานับยืนยันมาชัดเจนก็ต้องคุยกันว่าจุดร่วมกับอยู่ตรงไหนฉะนั้นเรื่องนี้จะมีเวทีพูดคุยกันอยู่แล้ว เมื่อถามถึงคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.รับคำร้องยุบพรรคเพื่อไทยและ6พรรคร่วมกรณีปล่อยให้นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีครอบงำและมีการชี้นำนายภูมิธรรมกล่าวว่าให้กกต.ทำหน้าที่ไปตนเพียงแต่ไม่สบายใจเวลาใครคนใดคนหนึ่งหยิบเรื่องใดเรื่องหนึ่งขึ้นมาก็กลายเป็นประเด็นไปหมดรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีเข้ามาบริหารประเทศเพียงแค่1เดือน ยังไม่ได้ทำอะไรก็มีการฟ้องนายกเรื่องนั้นเรื่องนี้ตนไม่อยากทำให้เรื่องนี้มาทำให้เสถียรภาพและความเชื่อมั่นของรัฐบาลเสียหายเพราะเศรษฐกิจกำลังจะพลิกฟื้นพอจะมาก็เจอเรื่องแบบนี้ชะงักถ้าเป็นแบบนี้ตนคิดว่าเศรษฐกิจประเทศพังแน่ๆจึงอยากจะให้คำนึงถึงเรื่องเหล่านี้ด้วยหากทำอะไรผิดก็ว่ากันไปตามผิดและพรรคเพื่อไทยรวมถึงพรรคร่วมรัฐบาลก็ไม่ได้กังวลใจก็ว่ากันไปตามขบวนการเมื่อถามว่าหลังจากนี้ท่าทีของพรรคเพื่อไทยจะเป็นอย่างไรนายภูมิธรรมกล่าวว่าก็ให้กกต.ทำหน้าที่ไปถ้าหากมีเรื่องให้ชี้แจงเราก็ไปชี้แจงถ้าไม่เรียกก็ต้องมาดูว่ากกต.จะพิจารณาอย่างไรเรามีหน้าที่แก้ต่างเมื่อระบบของเราเปิดให้ใครก็ได้นะครับฟ้องหรือเปิดประเด็นเราก็มีหน้าที่ไปชี้แจงเพียงแต่ขอให้ขบวนการยุติธรรมทุกอย่างกว้างขวางและเปิดให้อย่างฟ้างฝางและเปิดเผยตรงไปตรงมาเท่านั้นเองอันนี้ก็คือข้อมูลจากคุณภูมิธรรมเวชยชัยครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรขึ้นมาในอัปเดตฟังครับ